ไม่ลืมเขาไม่ลืมหนูหรอกอาจจะแบบเมาไง อันนี้หนูรอซักผ้าค่ะแล้วเดี๋ยวหนูจะไปอบ นิสัยไม่ดีอ่ะ มาวันที่หนูไปอีเวนต์ล่าสุดของเทนคิวเร่อะก็มีแบบพี่ๆที่เป็นเป็นเพื่อนเอ็นฟูก็มาบอกว่าเออเจอหนูจากคลิปของพี่นิกกี้อะไรอย่างงี้ก็เลยเออดีใจที่แบบได้ไปออกโอโอเพราะว่าเออคนก็แบบเห็นมาจากคลิปพี่นิกกี้เยอะค่ะ ก็ต้องขอบคุณเขาที่แบบชวนเราไปออกถึงแบบเออ คลิปเราอาจจะแบบไม่ได้คนดูแบบเยอะแบบเวอร์ขนาดนั้นแต่ก็แบบเออมีคนเห็นอะไรเงี้ยก็ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา support ด้วยนะ คือมันคืออะไรอ่ะอ๋อเสร็จแล้ว แป๊บหนึ่งหนูขอเอาผ้าออกก่อน เอาผ้ามานี่ก่อน แป๊บ เปิดไงอ่ะ สภาพ ผ้า ตอนนี้เขาก็คนดูเยอะนะทุกคน แต่หนูว่าคนอ่ะดูคลิปแบบ ที่เป็น feel แบบจริงจังเยอะ เลยของพี่นิกกี้ช่วงนี้ อืม เอ้ย ใช่ใช่ เออหนูจะไอ้นี่ ลงคลิปที่แบบที่ไปเขาใหญ่ คนเดียวในช่อง YouTube นะคะแต่ว่ายังตัดไม่เสร็จ ขอบคุณค่ะ เฮ้ยอย่ารู้ทันได้ไหมพี่แบงค์ ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าแบบเสื้อผ้าหนูเยอะมากไงแล้วออกจากบ้านบ่อยอะไรเงี้ย มีช่องชื่อชาชมพู่นะคะทุกคน เอ้า ช่องก็คือ C H A C H O M P U U จริงเหรอก็เขาเขาน่าจะอินกันแหละ ทำไมหนูแบบ อ๋อนี่เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ก่อน อันนี้อันนี้ นี่ อันนี้ อันนี้ทุกคนที่พิมพ์ไป แต่ว่าเออถ้าอยากดูช่องพี่นิกกี้ก่อนดูช่องพี่นิกกี้ก่อนได้ทุกคนหนูแค่ ไม่มีอะไรทำแต่หนูว่าหาอะไรทำตอนที่ซักผ้าครั้งเนี่ย หมายถึงใครไลฟ์หนูอ๋อไลฟ์หนูไม่สนุกอ๋อ อ๋อ ขอโทษนะ อร่อย ขอบคุณนะ นายน้อยชอบกินนะหนูก็ชอบทุกคน ชอบกินเหรอถามสิ เหงาทุกเวลาหนูเหงาหมูกรอบอะ หมูกรอบอยากกินของร้านพี่อาร์ตอะอยากกินมากแต่เขาบอกว่ามันหมดไวมากหนูก็เลยไม่รู้ว่าหนูจะมีบุญมีวาสนาได้กินไหม คนต่างชาติมาไงเนี่ยสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหล Hello everyone ไม่ก็เห็นเขาบอกว่าอร่อยอะ เริ่มจากร้านที่ชาชมชอบ เอางี้คือหนูอยากไปกินร้านพี่อาร์ตมากที่เป็นหมูกรอบแต่ว่าตอนนี้ต้องคิดก่อนว่า หนูอะจะไปกินยังไงเฮ้ยทำไมคนเยอะเฮ้ยทำไมคนเยอะจังฮัลโหลค่ะ <laughs> You speak English a little bit ค่ะ <laughs> จริงเหรอ ต่างชาติมาจากไหนคะไปเห็นหนูที่ไหนเนี่ย อืม hello เป็นภาษาเหล็กอะ 안녕하세요 ต้องพูดเป็นภาษาอะไรกันแปลกตรงไหนแปลกดี ก็มันไม่ค่อยมันไม่เคยมันไม่เคยเยอะขนาดนี้เลยพี่เติ้ล บอลไม่หนุกหรอไม่ไม่หนุกเพราะอะไรอะเปิดการมองเห็นอุ้ยน่ารักจ้าหนูไม่ค่อยเป็นลูกรัก TikTok เท่าไหร่ทุกคน จะให้คนภาษาอ๋อโอเค 안녕하세요 ให้ ありがとう Hello Superstar Thailand พี่นัทหยุด หยุด อย่าแซว ในนะกำลังเดือด เรามาท้าชมดีกว่า เอาร้านอะไรดีทุกคนช่วยคิดหน่อยขอชื่อร้านที่แบบเด็ดเด็ดปังๆ จะห้าร้อยละ Hello everyone my name is อ่าชาชมพู่ you can call me ชมพู่นะคะ อุ้ยน่ารักอ่ะคนนี้อ่ะคนไหนคนนี้อ่ะบ่องชู ภาษาอะไรอีกภาษาภาษาอะไรอีกมิงกะลาบาซินเจ้า Selamat datang Uh can you follow my TikTok please ทำใจดูไม่แพ้แน่ๆแมนยู <laughs> เอางี้ อืมโหเลือกยากเลยว่ะเอางี้ไหม เอาไงดีเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปปรึกษาเพื่อนก่อนอีกทีนึง แต่ว่าถ้าทุกคนถ้าทุกคนมีไอเดียดีๆแนะนำชมได้นะคะบางทีชมก็คิดอะไรไม่ค่อยออกบ้องแบลอะ น่ารักมาก อืม Hello everyone uh can you can you follow my TikTok please เราชอบมั่นใจว่าแบบหนูเคยรีวิวอันนี้เว้ยอะไรวะก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวตอกลงหมูไม่มีใครเม้นสนใจก๋วยเตี๋ยวหนูเลยหนูเซ็งมากถ้าใครอยากไปดูยองย้อนไปดูในในช่องหนูได้นะมีแบบรีวิวอยู่แล้วไม่มีใครสนใจก๋วยเตี๋ยวหนูเลยอะ หนูตั้งใจมากแต่ไม่ใครสนใจเลย มีแต่แบบเม้นอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่เกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวอะ <laughs> หนู โห ใส่เกี่ยวกับอาหารโอ้ยทุกคนแบบเก่งอะหนูไม่ค่อยรู้ stream เกมเหรอร้านพี่แมนเลยร้านแรกร้านพี่แมนชื่อว่าอะไรก่อนชื่อร้านอะไรอะ สวัสดีค่ะพี่เดีย นี่ก็คือร้องเพลงกับกินนี่แหละค่ะในชีวิตหนูที่หนูมีความสุข Other Star Are Jealous of You โอ้โห แกดูเขาชมฉันดิ Other Star Are Jealous of You มัน Thank you so much ค่ะ แฮชแท็กอาหารน้องปล่อย YouTube ไปที่หน้า TikTok ได้นะโอเคค่ะพี่แพนโดล่า Can I be your star โอ้ยโอ้ยพี่พี่พี่มันคือภาษาอะไรสเปนเหรอ ร้องเพลงใส่เลย Best Place มา เพลงอะไรดีวะ You don't know baby when you hold me Despacito เหรอ ทำไมยังไม่กลับบ้านหนูยังซักผ้าไม่เสร็จเลยทุกคน น่าจะยังไม่ครบสามสิบนาทีป้าหนูไลฟ์มากี่นาทีแล้วอะ ดูยังไงอะทุกคนว่ามันไลฟ์มากี่นาทีแล้วอะ อืมอ๋อยี่สิบนาที จะเลี้ยวผ้าออก ฉันอยากมีเมียเป็นสาวไทยอายุ please คืออะไร อันนี้ใช้ ลิปของ Romand ค่ะ สี สีอะไรอะ สี Days Open ไม่ใช่บอกไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ สีอะไรวะ อ๋อ สีเอ่อ Very Berry Pink ค่ะ สี Very Berry Pink ค่ะ ของ Romand นะคะ ตัวนี้เลย สีมันแบบชมพูมากมากๆ แต่ว่า แต่ว่าสวย ทาหน่อย ขอบคุณค่ะ ยุงกัด ยุงกัดเหรอทุกคน เออ กดหัวใจให้หน่อยนะ ถ้าว่างๆ Hello everyone เขาไปหมดแล้วมั้งต่างชาติอะทุกคน Hi baby <laughs> How are you โหแล้วหนูตอบ I'm fine thank you and you อะ I'm very tired มารัวแล้วทีนี้ Come with me ขอบคุณนะคะ Hi baby I like your lip <laughs> But you don't like my face หรอคะ ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปเปื่อยวะ โอ้ยไลฟ์ไวทันตาเห็นมาก ทุกพี่โจ๊กจะไปแล้วหรอคะ โอ้ยขอบคุณนะพี่ฟิล์ม โห your eye make me to fall ว่ะอยากมีผู้ชายมาพูดอย่างนี้บ้างได้ไหม ตอนนี้ ตอนนี้ไลฟ์พี่นิกกี้เป็นยังไงบ้างอะคือหนูอยากรู้ด้วยอะ อยากสอนแต่งหน้าสำหรับมือใหม่ จริงๆหนูเคยลงคลิปแต่งหน้าไปแบบเมื่อนานมากแล้วแต่ว่าคนไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวลองเอามาลงใหม่ดูเผื่ออาจจะแบบว่า TikTok อาจจะเปิดการมองเห็นให้มากขึ้นเดี๋ยวหนูจะเอามาลงอีกรอบนะคะ อันนั้นเป็นคลิปที่แบบแต่งหน้าง่ายมากแล้วก็ใช้เครื่องสำอางน้อยแต่สวยแน่นอนทุกคนชมคุณเติ้ล อุ้ยพี่เติ้ลอยากเก่งภาษาสเปนบ้างว่ะ
คือคิดดูพนักงานไอ้เหี้ยเขาไปพัก มันให้นี่ใช่ไหมมันให้เบียร์หนึ่งคนเอ้ยหนึ่งโต๊ะต่อหนึ่งเหยือกใช่ไหม
เรียนค่ะหนู
แล้วโต๊ะเขาอ่ะ
เรียนภาษาอังกฤษให้รอดก่อนค่ะหนูตอนเนี้ย
มันมีแบบผู้หญิงมาแล้วเขาแจกเบียร์ต่างจังหวัด
หนูอะ ต่างชาติเต็มเลยขยันใส่แท็กให้เข้ากับเรื่องที่เราทำ
ทางนั้นก็พอกูไปเอาเบียร์มากูเดินมาเลยเว้ย
ได้เลยถ้าชมดูเป็นคนขยันมาก
ให้เบียร์หนึ่งหนึ่งโต๊ะต่อหนึ่งเหยือก
หนูแค่ไม่มีอะไรทำ